ดับซ้ายดับขวาอยู่ขี่รถที่เดียวสายใต้
ส่งแค่ที่เดิมไงผมก็ลงผมแบบ
พี่เล่นฝั่งนู้นเท่าไหร่สองร้อย เริ่มเลยน้องโอเครู้เรื่องคลองอยู่ไหนวะ ไอ้สปอนเซอร์ไปร้อยหนึ่งนะสปอนเซอร์มาสองร้อยไปร้อยหนึ่ง
มาครับมาชมคู่นี้ครับจอนน้อยต่อสามหนึ่งนะครับ จอนน้อยต่อสามหนึ่งนะครับฝั่งนู้นก็เป็นพรวิสุพันธ์นะครับ อีกท่านหนึ่งก็ ต้องถามชื่อทีหลังนะครับ ไม่รู้จักชื่อนะครับ ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับสำหรับ ฝากแชร์ไป เพจ ไปในกลุ่มตะกร้อด้วยนะครับนะฮะ การบังการบัง เสิร์ฟมาครับสายจอนน้อยลากเข้าไปครับลูกนี้เหยียบไปแต่หยอดครับ
ก็กับสามคนเรียนไงเนี่ย
สกอร์อยู่ที่ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟไปครับลูกนี้เปิดซ้ายยกขึ้นมาครับ ขึ้นเตะเรียบร้อยดีครับ เสิร์ฟมาซ้ายจอนน้อยอีกแล้วลากเข้าไปครับลูกนี้ขึ้นปาด ยังได้อยู่ครับได้ไหมไม่ได้แล้วครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นจอนน้อยเป็นฝั่งได้เสิร์ฟ เสิร์ฟไปครับซ้าย ยกขึ้นมาครับขึ้นเตะมาครับลูกนี้
ผมไม่มีอะไรไม่แนะนำเลยนะ เออ แนะนำเลย
สกอร์ก็อยู่ หนึ่งศูนย์ ครับเสิร์ฟมาฝ่าจอนน้อยครับยกขึ้นไปลูกนี้เหยียบไปเรียบร้อยดีครับ ไอ เอฟ ซี จอนน้อยก็กดหัวใจมารัวๆนะฮะ เสิร์ฟไปลูกนี้ไม่ข้ามจอนน้อย จอนน้อยต้องขึ้นเตะแล้วครับ ก็ดีครับ สวัสดีคนดูทั้งหมดเก้า user ด้วยนะฮะ เสิร์ฟไปครับเปิดหัว ยกขึ้นมาครับ ขึ้นเตะ ไม่ได้ครับลูกนี้ จอนน้อยได้แต้มนะครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับตามมาแล้วครับแต้มตามมาหนึ่งต่อหนึ่ง
พี่บอยออกตัวหน่อย
สนามก็ลื่นนะครับวันนี้ ยังลื่นอยู่นะครับ เสิร์ฟไปครับเปิดหัว ยกขึ้นมาครับลูกนี้ล้นหน่อยหนึ่ง
มันไม่ใช่มัน
ฟาวครับ
ตามอายุมันอยู่อายุสามเจ็ดสามแปดแล้วยังให้หน้าอ่อนเหมือนเด็กยี่สิบได้ไง แต่ก่อนมันยังแบบบอกเลยพวกหน้าหล่อ
แต้มนำไปแล้วครับ
ไม่รู้จะหีจะแตกเลยแต่ก่อนเรา
เสิร์ฟไปเปิดหัว พี่พรยกขึ้นมาครับขึ้นเตะหายครับ
ปสี่ปห้ายึดกัน โอ้เจ็บหำเจ็บปลายคุยอยู่สมัยเรียน นี่สมัยเรียนน่ะหนึ่งในห้าเหมือนกันน่ะ ใช่จริงๆอ่ะจุกหัวไว้เลย ไม่หล่อหรอก
เสิร์ฟโป่งมา
แต่ว่าไป
ตอนน้อยยกขึ้นไปขึ้นเตะแล้วครับ
ได้ทุกงาน
สามปีมึงเจอพี่แน่จอน
อายุเท่ากันนี่หว่าเดี๋ยวผมอายุเท่ากับพี่โก้เดี๋ยวว่าเดียวกันเนี่ย เสิร์ฟไปเปิดหัว ยกขึ้นมาครับ เตะมาติดเกี่ยวจอน้อยครับลากเข้าไปลูกนี้เหยียบ ยังได้อยู่ล้นมาครับจอน้อยต้องยกข้ามไปแล้วขึ้นเตะครับ เรียบร้อยดีครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันเหยียบแรงไปหรือเปล่า
สกอร์ไปอยู่ที่สามต่อหนึ่ง
ไม่พอจ่ายแล้วเหรอลูกพี่ไม่พอจ่าย
เสือโป่งไปซ้ายวิสุพันธ์แตกไปครับ
ไปเอาขอทิมนะ
ใครอยากจะเตะกับโปโก้มาเลยครับหาเหลี่ยมตั้งแต่เช้าแล้วครับ
แอมตีก่อนซะ ให้เขาแจ้งไงของแจ้แจ้ไงเจ้าของชนะเนี่ย
เสิร์ฟตัดหยอดจอน้อยลูกนี้ได้แต้มครับ พี่พรแตกนะครับ
เจ้าของชนะไปแก้เขาได้ไง โอ้เขาขอแก้
กีฬาไม่ต้องวิ่งออกนอกสนาม
ไปขอแก้เขาก็เลยเจ้าของชนะแม่เขาก็โห
สกอร์ไปที่
ปากหวานเนี่ยวะ
ห้าต่อหนึ่งหรือเปล่าครับเสิร์ฟตัดหยอดย้ำไปที่เดิมครับ
ตามลูกอย่าออกไปครับ
ต้องตีหัวมาติดซ้ายของจอน้อยไม่ทันแล้วครับ
ดูมันเป็นแบบนี้บางทีมันขายเลยหมด
ไม่ใช่คนละอย่างกัน
มันขายขวดอะไร
คล้ายๆกันของผมสามขวดร้อยขวดสามพัน
อันนี้แพงกว่า
กว่าขวดใหญ่กว่า
หนึ่งต่อห้าครับเสิร์ฟมาขวาจอน้อยลากขึ้นไปลูกนี้ต้องขึ้นโอ้โหเตะออกค้รับ
โอ ย
บิดไปซะออกเลยครับลูกนี้
โอ้ยเตะลุกหลบความงามมันเกิดขึ้นไง
เสิร์ฟมาเปิดซ้ายลูกสองลากขึ้นไปครับขึ้นเตะหายเหมือนกันครับ
นี่ตะกร้ออย่างนี้
เตะไปเต้นแรปไปเนาะ
น้ำเปล่า
นี่มันแข็งไงเรามันอะไร
นี่มันรสดั้งเดิม คือว่าน้ำก็ดังว่า
เสิร์ฟพุ่งไปเปิดหัวพี่พรยกขึ้นมาขึ้นเตะหาย ตัวเตะก็เตะดีนะครับถ้ายกขึ้นมาให้สวยๆนะครับ
ไม่ปลอดภัยเลยวะ
กูถามว่ามึงตรวจ
ผมตรวจทุกอาทิตย์อะตรวจ
กูตรวจทุกอาทิตย์ทุกวันเนี้ย
เสิร์ฟไล่ซ้ายมาออกครับวิสุพันธ์
เมื่อวานเจ็บจมูกอยู่เลยตรวจทุกอาทิตย์เลย
วันจันทร์กูก็ตรวจอีกแล้วเนี่ยวันจันทร์กูก็ตรวจ
ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับ
แต่ผมโอ้โห
ตรวจจนไอ้เหี้ยจนจามหมดแล้วเนี่ย
ผมเหมือนแทบจะตรวจทุกวันเลย
เออ
ไปตรวจ
เสิร์ฟพลิกเน็ตไปเข้าตัวเลยครับจอน้อย
ครั้งมันให้
ตรวจหนึ่งอย่างให้เขา
ครั้งมันให้เจ็ด เจ็ดเจ็ดวัน ต้องตรวจทุกวันจันทร์
แต่เข้าไอ้บูทเข้ามาอยู่แต่
เจ็บจมูกครึ่งยังครึ่งยังไม่ได้เอง
ไอ้เหี้ย
เสิร์ฟไปครับ
ไอ้เหี้ยตรวจแม่งเลยตรวจ
ติดเน็ตครับลูกนี้
หายเหี้ยทุกวันจันทร์
นักกีฬาก็
ไม่ตรวจเขาไม่เขาไม่ให้เข้าคลัง
เตะกันก็ถูกกันก็ขอโทษขอโพยกันนะครับนะฮะนักกีฬาของตะกร้อนะครับ เสิร์ฟตัดหยอดมาขวาครับเปิดหลังเท้ายกขึ้นไปขึ้น เกือบเกี่ยวได้ครับนี่แหละครับนักกีฬาที่ดีนะครับ
เริ่มหอมแล้วว่ะ
เสิร์ฟไป ยกขึ้นมาครับลูกนี้ขึ้นเตะ
ไอ้นี่มึงเชื่อกูยัง
หมดสิทธิ์เกี่ยวครับจอน้อยครับถ้ายกขึ้นมาสวยๆแล้วเตะแบบนี้นะครับ
เชื่อกูยัง
ดีจังว่ะ
เออเชื่อกูยัง
บอก น้ำกระท่อมมาเติมพี่
เติมหน่อยเติมหน่อยดิ
ดีจังว่ะ เออได้กินตั้งนานแล้วว่ะ
ไอ้นี่ก็กินเนี่ยนั่งก่อนนะอยู่นี่ ไอ้นี่ก็กินนี่เออเออ
เอาอะไรมากินกันเนี่ย
เยอะ ไปมาแล้วไอ้พี่เจนได้มา
เสิร์ฟไปครับพี่พรเปิดแล้วยกลูกสองขึ้นมาครับสวยงาม
ไอ้พี่เจนจะขวดนั่นแหละ
ถ้ายกอย่างนี้ครับ เตะได้หมดครับ
เออของดีว่ะ
เดี๋ยว น้ำวิระนี่ดีนะ
หนึ่งตระกูลนอนะฮะกราบสวัสดีด้วยนะครับ แอดมินนะครับก็ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะ
เขามากันช้าเลยก็ต้องหัวเราะไปก่อนแล้ววะ
ในสนามสายสารนะครับณตอนนี้ด้วยนะครับ ฝากขอบผู้ชมทางบ้านนะครับนะฮะ ก็ ฝากแอดมินไว้ด้วยนะครับ จะถ่ายทอดสดให้กับทุกท่านได้รับชมกันตลอดนะครับ
โอ้ยกูระบาด ได้ไอเอสถามให้ขอเอสดิ
ชิงเงินรางวัลกันกี่บาทชิงกัน สามพัน บาทนะครับ
เอส ครับครับ คู่ต่อไปพี่
เสิร์ฟมาครับขวาจอน้อยครับ
ซ้อมกันซ้อมกัน
ลากขึ้นไปขึ้นนี้เตะฝังครับ ขอบคุณหนึ่งตระกูลนอด้วยนะครับกดรูปหัวใจรัวๆให้นะฮะ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นฝ่ายของจอน้อยได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปที่ขวายกซ้ายขึ้นมาสวยงามครับ แล้วก็ดีครับลูกนี้ สองต่อหกสกอร์ที่สองต่อหก เสิร์ฟมาขวายกลูกสองขึ้นไปครับเตะเรียบร้อย
ห้าสิบบาทครับเย็นได้
เอาที่เธอสบายใจนะฮะกราบสวัสดีด้วยนะครับ แอดมินชื่อแอดมินดนนะครับนะฮะก็ทักทายกันได้นะครับ ยกขึ้นมาครับขึ้นเตะมาออกไปนะครับ ได้แต้มเป็นไปเจ็ดต่อสองครับจอน้อย
ไปนู่นเลยห้าสิบ
ต้องไปเจอพวกรถเขาเข้าอย่าง
ฝ่ายได้เสิร์ฟต่อครับ
นอนทั้งวันเลยรอบนี้ว่า
เสิร์ฟไปซ้ายวิทย์สุพรรณครับยกขึ้นมาไกลไปหน่อย
นอนทั้งวันรอ
นอนทั้งวันนอนรอทั้งวันเลยคือเขา
เตะไม่ข้ามครับ
นัดบ่ายสาม
ผมไปสูบบุหรี่อะไรที่ไหนคนนี้นอนอยู่
สกอร์ไปที่แปดต่อสองแล้วครับ
ไปแล้วก็เช้าแล้วไปซ้ำทางไปแล้วขึ้น
นัดบ่ายสามรีบขึ้นของเสร็จสามโมงออกไปถึงรุ่นเที่ยงก็นอนรอนั่นแหละรอลงของรอเขาเรียกถ้าเขาไม่เรียกเขาเรียกสองทุ่มก็รอสองทุ่ม
เสิร์ฟไปครับ สายมาครับยกขึ้นมาลูกนี้ต้องตีหัวออกไปครับ
เหนียวมันวะในตีกูออกแล้ววะ
ยกไม่เข้านะครับพี่พรนะครับ ยกไม่เข้าครับ วันนี้มาก็ยกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เสิร์ฟตัดยอดเสียครับ รับหลังเท้าแล้วลูกไปชนสแลมนะครับ เสียนะฮะ เสิร์ฟไปเปิดหัววิสุพันธ์ยกขึ้นมาเตะข้ามมาติดเกี่ยวจอน้อยแต่ไม่ทันครับ สองต่อสิบสกอร์เสิร์ฟมาซ้ายจอน้อยเปิดลูกแรกยกขึ้นไปครับ เรียบร้อยดี สวัสดีคนดูสิบเก้า user ด้วยนะฮะ เปิดซ้าย ยกขึ้นมาหวานเจี๊ยบแต่ต้องตีหัวครับติดเกี่ยวของจอน้อยทำไงครับเหยียบไปเรียบร้อยครับ ถ้ายกขึ้นมาแล้วให้ตีหัวอย่างเงี้ยมีโอกาสมีโอกาสเกี่ยวกับเกี่ยวของจอน้อยเยอะนะครับ บอกไว้เลยนะครับนะฮะ ต้องเตะอย่างเดียวครับ เปิดไปเปิดเข่าแตกครับวิสุพันธ์ครับจบเกมไปครับอยู่ที่ตะกอร์สิบสองต่อสองครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมด้วยนะนะครับ วันนี้สนามสายสามก็ พอมีคนอยู่นะครับนะฮะมีหลายค่ายนะครับนะฮะที่เข้ามา กันในวันนี้นะครับนะฮะ เองก็แอดมินโดนนะฮะฝากด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะฮะ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวก็ไลฟ์สดคู่ต่อไปนะฮะน่าจะเป็นเหลี่ยมของบังดี้เตะนะครับ นะฮะ ขอบคุณนะครับไปก่อนนะครับ